สปอร์ตขับสี่นะครับราคารถ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้แต่งเป็นชุดแต่งของ Y นะครับแล้วก็ทำสีดำด้านด้วยรอบคันเลยนะก็คือว่าเป็นโทนสีดำด้านทั้งหมดนะครับสวยๆแบบนี้เลยสำหรับตัวสปอร์ตคันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ซิงเกิลเทอร์โบนะครับแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเป็นเครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue นั่นเองนะคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับก็กระจังหน้าเป็นของ Ford เอฟ โอ ดี สีดำด้านทั้งหมดเลยแล้วก็ชุดแต่ง Y เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับเราเปลี่ยนไฟหน้าใหม่เป็นแบบ By Matrix แอล อี ดี นะครับแบบนี้แล้วก็มีไฟ C-clamp รูปตัว C ด้วยนะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะครับแล้วก็ครอบไฟหน้าให้ด้วยเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับคันนี้แต่งเป็นโทนสีดำด้านสวยๆแบบนี้เลยนะครับซุ้มล้อ Y กับเป็นชุดแต่งของ Y นะครับเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ยกถึงสองนิ้วเปลี่ยนปีกนกเป็นของโย่งด้วยนะครับก็เป็นปีกนกสีแดงแบบนี้นะของโย่งนั่นเองนะครับเราใช้ยาง Lenso อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับซีรีส์ยาง สามสิบสามคูณ สองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยางขอบ ยี่สิบ ที่เรียกว่าเกรดคุณภาพนุ่มเงียบนะครับใส่แม็กของ Off-Road เป็นลายก้าน Y ดำขีดเงินออฟเซ็ตลบแม็กนี่สิบแปดเลยครับก็รับกับยางสวยๆแบบนี้นะครับดิสเบรกคู่หน้าด้วยสำหรับตัวสปอร์ตขับสี่คันนี้ของเรานะครับด้านข้างนะครับก็ clean clean นะครับทำสีดำด้านทั้งหมดเลยครับแล้วก็เปลี่ยนบันไดข้างของ Hamer รุ่น Shadow Series เป็นบันไดข้างทรงออฟโรดสวยๆแบบนี้เลยครับเบ้ารองมือเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมส่งมอบลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ราวหลังคาเราทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับรุ่นสปอร์ตของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวขับสี่นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อแบบออฟโรดเลยนะครับด้านท้ายเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เลยแล้วก็ไฟท้ายด้วยเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับ ฝาครอบกระบะท้ายเป็นคำว่า Ford F O R D ทำเป็นสีดำเงานะครับเว้นโลโก้ Ford ไว้มีกล้องถอยหลังให้กับรถลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็กันชนท้ายเราเปลี่ยนเป็นของ Hamer รุ่น Nova Series เป็นกันชนท้ายทรงออฟโรดยอดฮิตเลยสำหรับตัว Next Gen แต่เราไปดูภายในของตัว Sport สี่คูณสี่ กันนะครับภายในจอ Sync โฟร์ เอ สิบ นิ้วนะครับต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางพร้อมระบบ Cruise Control จอคนขับ แปด นิ้วแบบดิจิตอลเลยนะครับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีด พร้อมการปรับโหมดออฟโรดถึง หก โหมดเลยนะครับภายในก็สวยงามสำหรับตัวสปอร์ต สี่คูณสี่ นะเบาะสีดำเดินด้ายสีเทาเป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะครับสำหรับพี่เพจทุกท่านสนใจอยากทราบรายละเอียดแคมเปญของโปรโมชั่นของรุ่นสปอร์ต สี่คูณสี่ คันนี้นะราคารถ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะเป็นสปอร์ตขับ สี่ นั่นเองนะครับทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ